สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ใหม่ อีซูซุ มิว เอ็กซ์
มันไม่มีความยากจนในหมู่คนที่ขยันแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยอะไรมันจะเกิดไหมมีสุข หรือทุกข์ ที่เกิดก่อน ด้วยหัวจิตหัวใจลุงไกรไม่ยอมเลิกมันเพราะลุงไกรเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอาชีพก็ลองทำจะได้รู้ว่าเปลี่ยนไป
จริงๆแล้วอะไรที่ทำให้ลุงไกรเคยใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเดินทางไปทำงานต่อยังต่างประเทศและสุดท้ายกลับมา หลงรักอยู่กับธรรมชาตินานถึงยี่สิบกว่าปีเนี่ยครับ
หนึ่งเป็นเรื่องราวของอาชีพหนึ่งสองการเป็นเกษตรกรของลุงไกรนั้นสิ่งที่ได้ก็คือความเป็นอิสระเพราะลุงไกรเป็นนายตัวเองสาม เราเห็นดินทำยังไงเราก็ต้องมานั่งคิดว่าโอ้ขุดดินนี้เป็นทองเนาะสี่ความยิ่งใหญ่นั้นอยู่ที่คำว่าพ่อหลวงก็เราดูสารคดีพ่อหลวงจะเดินห่วงห่วงใยประสบนิกรขึ้นเขาลงห้วยนะลุงไกรก็เป็นส่วนหนึ่งของคำว่าลูกลุงไกรเชื่อว่าการให้ของพ่อหลวงนั้นทั้งชีวิตของการครองราชย์ให้มีวันจบสิ้นเลยนั่นคือแรงบันดาลใจ พอพอพอเพียง
พอเพีย ง
เพียงเพียงเพื่อชุ่มเพียงพอ
เพียงเพียงเพียงเพื่อเพียงพอ
แต่สิ่งที่ต่อมาคือความเป็นอิสระการเป็นตัวของตัวเอง
แสดงว่าวันที่ ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนั่นหรือว่าทำงานได้เงินเดือนเยอะๆยังหาตัวเองไม่เจอเหรอครับ
ไม่เจอถามว่าเราไม่ได้อยู่ครอบครัวเนาะโอ้คิดถึงบ้านน้ำตาไหลนะ
ฉัน ทุกข์ระทมต้องตรงเท่าไร
แต่ถามว่าจะกลับได้ไหมเพราะสัญญามันมีเหมือนเราอยู่ในกติกาเราอยู่ในกรอบ
แสดงว่าเมื่อก่อนเดิมทีความคิดคือเงินเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
เออใช่นะการหาตัวเองอ่ะมันมีวงเล็บอยู่ว่าเรากำลัง ค้นหาตัวเราเองว่าอะไรอะไรอะไรแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งด้วยเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงใดๆก็แล้วแต่เฮ้ยมันไม่ใช่ชีวิต
ไม่ยอมให้ใครตัดสิน แม้วันที่ล้มลง
เราไม่รู้ว่าชีวิตคำว่าครอบครัวเป็นยังไงแต่พอมาเป็นเกษตรกรมันได้อยู่กับที่มันได้เห็นว่าอ๋อไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกลูกหลานเหลนหลนเป็นยังไง อะไรเป็นยังไงอะไรอย่างเนี้ย
ดังดวงอาทิตย์ร้อนแรงแต่เผาใจ
และเปรียบเทียบกันชีวิตที่ทำงานแบบในเมืองแบบที่ตัวเองเคยทำกับชีวิตที่ใช้ชีวิตแบบเกษตรกรแบบนี้เหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
โอ้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ไม่มีเหมือนเลยเหรอ
ยกตัวอย่างทำงานเนี่ยเช้ามาคุณแปดโมงต้องตอกบัตรต้องสมมุตินะเลิกสี่โมงเย็น แต่ตรงนี้ฝนตกผมหลบคือเราอิสระเราจะทำอะไรก็ได้มันเป็นประโยชน์สำหรับเราหมดเพราะของของนั้นมันเป็นของเรายิ่งเราทำมากเท่าไหร่มันก็คืนกลับเรามากเท่านั้น โอเคในสังคมเราเรียนมาโอเคก็ต้องไปทำงาน แต่ลุงไกรไม่ชอบก็คือเหมือนกับว่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องอยู่ในกรอบระบบระเบียบอะไรแบบนี้แต่พอเรามาเป็นเกษตรกรนั้นความเป็นอิสระโหเราฟรีหมดเลย เราเป็นนายของตัวเราเองหมดเลยพอเราเป็นนายของตัวเองความคิดของเรามันก็จะกว้างนะ
แล้วทำไมต้องเป็นธรรมชาติล่ะครับกลับมาอยู่กรุงเทพที่ไม่ใช่วังน้ำเขียวและอยู่กับที่กลับบ้านทุกวันหลังจากทำงานเสร็จก็ได้เช่นเดียวกัน
บังเอิญเรามีทุนตรงนี้ทุนคือแผ่นดินทั้งชีวิตนะ
อืม
พออันนี้เป็นทุนปั๊บเราก็ทดสอบเรื่องของพืชผัก
เอาผักอะไรมาปลูกเป็นอย่างแรกครับ
ก็ผักสลัดเนี่ยแหละแต่การสร้างรายได้สมัยก่อนมันต้องเป็นแตงกวาเป็นพริกเป็นอะไรเพราะว่าผักสลัดมันยังไม่รู้เลยว่าปริมาณของตลาดต้องการเท่าไหร่
ยังไม่มีใครรู้
ยังยังเรายังบอกไม่ได้ผมจะทดลองอยู่ทุกอาทิตย์ตอนแรกก็หว่านลงในแปลงเอ้ยมันไม่งอกมั่งกระดาษทิชชู่ห่อแม็กก็มีนะทำยังไงให้มันงอกนะมันมันลองผิดลองถูกมาตลอดคำว่าลุงไกรกว่าจะเกิดขึ้นนั้นลุงไกรโยนผักทิ้งทีเป็นตันนะ
อ่า ไอ้ช่วงแปดปีที่ทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะตอนที่เป็นอุปสรรคมากๆเนี่ยเคยมีเขวแบบอยากหยิบยาฆ่าแมลงมาฉีดอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ไม่มีนะคุณฉีดยาฆ่าแมลงไปจุลินทรีย์ในดินคุณตายหมดเลยคุณนับหนึ่งใหม่เลย
อืม
ผมไม่ใช่นักล่าอาณานิคม นี่คือพื้นที่ของผมผมต้องสร้างมันเพราะเรารู้ว่าทั้งชีวิตเราเนี่ยยี่สิบสามปีนะวันนี้นะต้องหากินอยู่กับพื้นที่เดิมคุณ
อืม
ถ้าดินไม่มีชีวิตผักมันก็ไม่มีชีวิตทุกอย่างตายหมดเลยดินตายปุ๋ยวิทยาศาสตร์ทำให้ดินเค็มอะไรต่ออะไรวุ่นวายไปหมด
แสดงว่าตลอดระยะเวลาแปดปีที่ลงทุนไปแล้วยังไม่เห็นผลยังไม่ประสบความสำเร็จก็ยังมีความเชื่อเหลือเกินว่าแปดปีนี้ถ้ายังไม่ประสบความสำเร็จเดี๋ยวปีถัดๆไปก็จะได้ประสบความสำเร็จอยู่ดี
ใช่ฮะ ใช่มันต้องคิดถึงขนาดนั้น
ทั้งๆที่ล้มอยู่แปดปีเนี่ยนะครับ
ก็ช่างมันเป็นไรไม่เป็นไร
ผักเมืองหนาวลุงไกรก็เป็นคนนำมาปลูกในบ้านเราที่มันเป็นอากาศแบบร้อนชื้น
อ่าอ่า
อ่าลุงลุงไกรก็ทำได้
อ่า
อ่าแล้วถ้าผมบอกว่าถ้ามันไม่ใช่วังน้ำเขียวล่ะมันเป็นที่อีสานล่ะเขาปลูกผักแบบนี้ได้ไหมหรือว่าลุงไกรไปปลูกได้ไหม
ร้อนทำให้เย็นได้นะ
อืม
ผมพรางแสงด้วยสแลนนะวันน้ำเขียวเรารดน้ำสองครั้ง
ครับ
ต่อวัน
ครับ
ผมว่าถ้าผมไปเจอร้อนผมจะรดน้ำวันละสามครั้งด้วยการพ่นหมอกให้ละอองแล้วผมจะเอาเทอร์โบเนี่ยติดว่าอุณหภูมิขนาดนั้นเท่าไหร่
นี่คือพื้นฐาน mechanic
อ่าอ่าพื้นฐาน
พื้นฐานช่าง
อ่าอ่าใช่ไหมแต่คำว่าผักนั้นมันจะเป็นองค์ประกอบระหว่างน้ำกับแสงแดดใช่ไหม
อย่างวันที่ลุงไกรคิดจะปลูกผักเมืองหนาวเนี่ยคนแถววังน้ำเขียวเนี่ยเขาหัวเราะกันไหมว่ามันจะปลูกได้ยังไงบ้าแบบไม่ขึ้นหรอก
โอ้ย มันก็จะมีเสียงเล่าขานพูดว่า มึงจะไปรอดไหมเสียงต่างๆที่รอบตัวเราเราไม่ได้ใส่ใจถ้าลุงไก่ล้ม ล้ม แต่ที่ด้วยหัวจิตหัวใจลุงไกรไม่ยอมเลิกมันเพราะลุงไกรเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอาชีพคำว่าลุงไกรไม่เคยมองฟ้าเลยพูดงี้ว่า จอบลุยตั้งแต่เช้าปังปังปังแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย อะไรมันจะเกิดไหม มันต้องหาวิธีการจนได้ว่าการพึ่งพาตัวเองนั้นด้วยสิ่งที่มันมีอยู่รอบตัวแล้วเราทำเนี่ยผมว่าทุกอย่างเป็นไปได้หมด
อ่ะ
เห็นมันไม่ไม่ใช่ทุกอย่างมันปูพรมให้เราปั๊บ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 
ลุงไกรเนี่ยเวลาจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยก่อนจะทำเนี่ยจุดเริ่มต้นลุงไกรจะมองเห็นปลายทางก่อน
ใช่ฮะต้องคิดถึงขนาดนั้นก่อน
ถ้าไม่เห็นถึงปลายทาง ก็จะไม่ทำ
ไม่เสี่ยง
เออ
การเกษตรนั้นต้องมีเชิงธุรกิจเข้ามาต้องรู้เท่าทันธุรกิจคุณถ้าไม่รู้เท่าธุรกิจคุณก็เป็นไอ้กบอยู่ในกะลาไม่เคยออกมามองโลกภายนอกเลยความคิดผมต้องไปถึง สมมติว่าผมตายถามว่าแล้วคนที่อยู่รอบตัวผมตายกี่คน
อืม
ผมจะคิดคือคือเราไม่ได้คิดในเรื่องของเราเองเราคิดว่าวิถีจริงๆทำไมคนอยู่รอบตัวเราเขาจะรอดมากกว่า
อืม
มันทำให้เราคิดเยอะ
ดังดวงอาทิตย์ ร้อนแรงแต่เผาใจ โหดร้าย
แล้วก่อนที่จะคิดได้แบบนี้เคยทำโดยที่ปราศจากปลายทางมาก่อนไหมครับ
โอ้เจ๊งแล้วเจ๊งมาก่อนแล้วคือคือต้องเจ็บ
เออ
ลุงไก่ขุดดินกินเป็นเกลือได้คงหมดไปหลายไร่อะแต่คนเรานั้นเมื่อเกิดมาชีวิตหนึ่งต้องเดินก้าวข้ามให้ได้
เวลาเท่านั้นจะตอบ
แล้วจนได้มาซึ่งผักเราก็ยังอยู่กรุงเทพเนาะจนเดินเข้าห้างมั่งไปมองสเปคของผักเฮ้ยเราใกล้เคียงแล้ว
อืม
พอได้ปั๊บก็เริ่มที่จะเฮ้ยความเป็นไปได้ของวันเขียวจนมาถึงวันนี้ผมบอกว่าปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอคำว่าผัก
หุ้นกันไหมผมซื้อที่ลุงไก่ปลูก
ยังไงไม่เอาผมไม่เอาผมทำของผมเองดีกว่ามันกว่าที่เชื่อ
ไม่เอาเหรอ
เวลาตัดตัดแบบฝรั่งเลยโอ้เดี๋ยวโดนมือตัวเองนะนี่โอเค
ตัดเข้าหาตัวเหรอครับ
ต้องตัดเข้าหาตัวไปตัดออกเดี๋ยวใครก็นั่งข้างๆไปโดนเขาแบบไป ป๊ะลุงไก่นั่งอย่างนี้ลุงไก่เจอเสียบเลยแต่ถ้ามาอย่างนี้มัน control ได้ไง
แล้ววิธีการปลูกผักของลุงไกรผมได้ยินว่าลุงไกรมีเทคนิคพิเศษด้วย
ลุงไก่ชอบรดน้ำตอนที่แดดออกมากเลย
อ๋อ
ผักจะโตเร็วจะเห็นว่าตรงนู้นมีผักเนาะ
มีครับ
ตรงนู้นก็มีผักเนาะ
มีครับ
เฮ้ยทำไมลุงไก่ไม่ปลูกผักปื้ดเดียวสามไร่เลยทำไมไม่อยู่ที่ที่เดียวกัน
อืม
เราเห็นผีเสื้อ
อืม
เป็นตัววางไข่นะเป็นตัวแม่ของหนอนนะเวลามันบินมาบินเป็นฝูงนะ ฉะนั้นเองถ้าลุงไก่บอกว่าผักอยู่นู้นก็มีตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มีเวลาผีเสื้อมาเวลามันจะวางไข่มันวางของลุงไก่ไม่หมดทุกแปลงเราก็จริงเปล่า
อืมแต่ถ้าติดติดกันมันก็
ใช่เวลาที่โรคมันระบาดแมลงระบาดเจอแน่นอนเลย
ต่อเนื่องกัน คือเว้นห่างเพื่อป้องกันโรคระบาด
อ่าเขาเรียกลดข้อความเสี่ยงใช้คำพูดนี้ได้เนาะ
ครับ
ฉะนั้นมันก็ทำให้ลุงไก่ไม่ค่อยเกิดความเสียหายแต่เราอาจจะเดินทำงานไกลหน่อยแต่มันก็เป็นวิธีการที่เราบอกว่าต้นทุนเรานั้นก็คือเอามาเสี่ยงมากไม่ได้
ครับ ลุงไกรชอบผักชนิดไหนมากสุด
กินอก เพราะว่ามันมันนิ่มแล้วรสชาติมันค่อนข้างหวาน
ทานเลยไหม
ได้เลยไม่เห็นเป็นไรเลยมา
จากอดีตเด็กช่างยนต์อย่างลุงไกรต้องออกไปทำงานอยู่ต่างประเทศนานหลายปี กว่าจะค้นพบความสุขที่แท้จริงของตัวเองด้วยการปลูกผักอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ แต่ผมก็เชื่อครับว่าคนเราจะค้นพบความสุขของตัวเองได้ เพียงแค่เราออกไปตามหามัน ถึงแม้ว่ามันต้องใช้เวลานานก็ตามนะครับ